หลังจากที่พวกเราไม่ได้ลงคลิปกันมาอย่างยาวนานเป็นเวลา 12 วันในที่สุด ก็กลับมาแล้วกับเกม horror อีกแล้ว เกม horror อะไรนักหนาเนี่ย โอเค ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม horror ที่มีชื่อว่า Slide in the Woods ก็คือมันเป็นการแบบว่าที่เราเนี่ยไอ้ขึ้นไปสไลเดอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีสิ่งลี้ลับตามมาอะไรอย่างเงี้ยแหละนะฮะ ก็เป็นเกม horror อีกแล้วนะฮะ แล้วเหมือนเดิมครับโหลดฟรีครับ โหลดฟรี Google เดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้โหลดฟรีไปเลยจ้าโอเคแล้วก็กด play ไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าเราหลงป่ามาแล้วก็มีสไลเดอร์อยู่อันนึงนะฮะ โอ้โห แล้วดู เฮ้ย เอาจริงนะคือเกมแนวผีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือในแบบว่าเดี๋ยวนี้คือไอเกม horror อะไรอย่างเงี้ยชอบกำเอ๊ะชอบแบบชอบทำภาพเกมแนวนี้มากเลย คือแบบมันเป็นเกมแบบแนวสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ แบบภาพคมชัดแบบระดับแบบชัดมากๆนะฮะเกมแล้วก็ให้เราสไลเดอร์เลยไหมรู้สึกแป๊บนึงนะ กลัวกลัวอย่างเดียว โอเค แล้วก็เล่นเล่นกันเลย แวง แวง แวงหันหลังไปไม่มีนะฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี มีก็บ้าแล้วนะฮะ โอเคสไลเดอร์ไปเรื่อยๆนะฮะ เราคิดว่าจะให้คลิปนี้จบยัง โดยเร็ว โดยเร็ว เออ นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ไป แงบนะ เอ้ยทำไมมืดลง เอ๊ะ เริ่มมีหมอกมากขึ้นนะคะคราวนี้เริ่มไม่สดใสแล้ว ไม่สดใสอย่างนี้มีพิรุธแล้วนะ ว้าว ตึงๆอะครับ ไม่กล้าสไลด์ต่อแล้วเอาจริง โอเคแล้วก็ลงไปนะ ลงไปเย่ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยนี้ อะไรอะกดไป อะไรเนี่ย อันเนี้ย อะไรเนี่ย มันคือไฟฉายนะ แต่ว่าก็ยังดีที่มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ โอ้โห บรรยากาศเกมภาพนี้นี่มันอะไรกัน เออ เราลดเสียงสุดๆเลยนะตอนนี้อะ โอเค รอนะเนี่ยสไลเดอร์ไปปิดตาแป๊บนึง มุ้ยรอนะเฮ้ย เอาจริงนะเกมภาพ มีกระดาษโน้ตโผล่มาอันหนึ่ง เก็บแป๊บหนึ่งไหนอะไรเอ่ยกระดาษโน้ตแนบขึ้นมา เหมือนเป็นแบบว่าหนังสือพิมพ์นะฮะ ก็คือ มันมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งนะฮะ ที่ว่ามีคนหายตัวไปเยอะก็เลยทำให้แบบว่ามีคนเนี่ยแบบว่ารู้สึกเสียใจนะฮะ กับ คนที่หายตัวไปนะฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ภายนะก็หาแต่ก็ยังไม่ก็หาไม่เจอเลยอะไรอย่างนี้ก็ ถ้าเจอก็สามารถติดต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบ อะไรอะหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่ามีคนหายแสดงว่าเราคือเหยื่อสินะใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราคือเหยื่อนะ โอเคสไลเดอร์ เย้สไลเดอร์ รู้สึกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างโอเค เสียงมันมืดมนช่างมืดมน โอ้โหแล้วเขาจะให้เราสไลเดอร์ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยสไลเดอร์ อาชาลามา แวบไปอีกทีหนึ่ง ขนลุกอะวังเวงมากโอเคแล้วก็คือเรากล้าเล่นได้ไงเอาจริงเรากล้าเล่นได้ไงก่อน โอเคแล้วก็ แวบแวบแวบ แวกสไลเดอร์ไปเรื่อยๆ โอเคสไลเดอร์กันต่ออีกครับผม ออกไปจากที่นี่ได้ไหมออกไปจากที่นี่ได้ไหมทำไงอุ้ยอุ้ยเราเป็นวิญญาณตรงนั้นเหรออะไรอ่ะ โอ้โห เอ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีการเดินเข้าไปใกล้สวัสดี ฮะ ฮะ ไส้กรอกเหรอ เหมือนไส้กรอกเลยฮะ เราทำไงดี สวัสดีครับโอ้โหใครเทน้ำเฮบูบอยแถวๆนี้บอกมาจ้ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมปิดตาแล้วเด้อปิดตาแล้ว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 เอ้ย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 เริ่มลึกกว่าเดิม ชี้ไก่และชี้ โอ้โหมีการแบบอ้าว ภาพดำ โอเคเห็นแล้ว ฮะ ฮะ อะไรอะ อะไรให้กดอะไรนี้ให้กดสเปคอ๋อ ให้กดสเปคเพื่อคานนะฮะ อามือซี คาน ฮะ นี่สไลเดอร์จริงเหรอโอ้สไลเดอร์จริงด้วยแฮะเอ้ยคลิปนี้เหมาะกับการทำเป็นแบบว่า story แชร์มากเลยจะได้ลงใน TikTok ด้วยก็จะให้คนดูเยอะๆนั่นแหละครับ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 เดี๋ยวขึ้นไปก่อนผมกลัวผมกลัว ผมกลัว โอ๊ย ครับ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 สวัสดีครับหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนะคะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย กลัว ว้าว มีใครทำน้ำเฮบูบอยแถวๆนี้ด้วยแฮะ แล้วนี่อะไรเอ่ยแวงแวงแวะ โอ้โอ โอเคนะ
สองอันเนี้ยอันไหน
ไม่รู้
ของนี่น่ากับ
ใช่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  เดี๋ยวมาดูค่อยก่อนโอเคมา อันนี้ใช่ไหมอะอะไรเนี่ย แว็บ กด E อู้น้ำเฮบูบอย กดเลยไหมเดี๋ยวตบ อู้ อะไรอ่ะ อีกกดอีกอ่ะเอาเข้าไป แล้วก็กดอันสุดท้าย อะไรอ่ะโอ้น่าจริงนะคำตอบนั้นคืออะไร น่าสินะเฮ้ยเหมือนกับเฮ้ยเหมือนสไลเดอร์เลยเอาจริง แล้วก็ยังไงเนี่ย เอาหานี่มันอะ เอาหานี่มันเลย
มันก็ยังได้นะเสียงนี้
เม ว้าว อะไรเนี่ยว้าวโคตรตึงเลยครับข้างในนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรอ่ะ ไหนจะอะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไม่มันต้อง
เมื่อกี้เหมือนเสียงอะไรปะ
ที่แบบกว้าง
โอ้น้องถ้าได้เสียงอะไรรบกวน sorry ด้วยนะ เอ้ย
ๆไม่เอา
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยว แป๊บ
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบ
เดี๋ยวสไลเดอร์ยังไม่ได้เปิด แป๊บแป๊บแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห สนุกร้อนมากอะไรอ่ะ โอ้โอ้ใช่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 คันคันคัน เสียงน่ากลัวมาก อ่ะ ขอเต็มตัว อุ้ยอะไรอ่ะ ให้ลงไปเลยเหรอ อะไรเอ๊ะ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  โอเคนะฮะ อะ ฮะ Slide in the woods เล่นเล่นเสร็จแล้วปุ๊บออกจากเกมให้ด้วย ขอบคุณ ว้าว เออเนาะจริงด้วยลืมบอกไปเลยเกมนี้โหลดฟรีนะ เนี่ย เป็นไฟล์อย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าพอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีไฟล์อย่างเงี้ยให้มาก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปเจอไฟล์นี้ กดเข้าไปอีก แล้วก็เจอไฟล์นี้ใช่ไหม ให้กดเล่นได้เลยจบ